สวัสดีนะครับนายสี่ของพี่คิงทุกท่านด้วยกับพี่คิงอีกแล้วนะครับช่องของพี่คิงนั่นเองนะครับนะสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันก่อนนะเออกดติดตามช่องไว้เดี๋ยวนี้นะอ่าเป็นช่องใหม่ของพี่คิงเองนะครับนะมาแจ้งเกมกันก่อน พี จี สี่เกมโจ๊กเกอร์สี่เกมแล้วก็แพ็กเมติกอย่างละสี่เกมนะครับนะในรายชื่อโกทามก็จะเป็นเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงกว่าเกมอื่นๆย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงกว่าเกมอื่นๆนะแต่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะอ่ะประมาณนี้ดูในกลุ่มสักนิดนึงก่อนนะครับนะเออก่อนที่เราจะมาลองเทคนิคเด็ดเอ้ยเกริ่นไว้อย่างนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรนะโอเคบรรยากาศในกลุ่มก็ประมาณนี้นะครับนะเออคุณแบ็คบอกบวกเจ็ดวันติดแล้วโหจัดรัสเซียพี่คิงยังไม่บวกทุกวันเลยนะ อ่ะประมาณนี้นะครับนะคนที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับมา เดี๋ยวเราไปพูดกันในคลิปว่าเรามีเทคนิคอะไรมานำเสนอนะจุ๊ๆไว้ก่อนนะมาลองดูกันไป อ่ะเอามาสองร้อยนะอ่าเมื่อกี้เราเกริ่นกันไหมใช่ไหม
看到你的牌了。
มันมีคนมาบอกเทคนิคพี่คิงว่าให้เราเลือกเนี่ย bet สองสามสี่ให้เราเลือกสักสาม bet ใช่ไหมแล้วเราก็เปิดเทอร์โบแล้วก็ auto ไปสิบหมุนอ่ะเดี๋ยวทำให้ดู อ่าและให้ดูคำนวณและ combo ของมัน ว่า bet ไหน combo เยอะที่สุดใช่ไหมเออเขาบอกว่าเป็นวิธีการหาตัว bet ที่จ่ายนะเออมาลองดูกัน เออ ฟับเออ bet สาม combo ดี อ่า ให้เลือกมาสักสาม bet นะเขาย้ำเหมือนก็เริ่มมันก็คล้ายๆกับสูตรของคุณเจนนะช่วงนี้พี่คิงรู้สึกว่าสูตรสาม bet จะมาดีนะก็คือไล่หนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ยสองสามสี่สี่ห้าหกสามสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยนะเออคนนี้เขาบอกว่าให้เปิดโทโบแล้วก็ ไปทีละสิบหมุนให้เลือกสาม bet ก็ได้จะจะเรียงก็ได้หรือไม่เรียงก็ได้มั้งนะ bet สี่เอาเรื่อง เออ bet สี่มาดีกว่าเว้ย อ่ะ อืม อ่ะมาลองดู bet ห้าก่อน เขาบอกว่าให้เราดู combo มันเป็นหลักย้ำว่า combo นะไม่ใช่คำนวณนะดูจาก combo ว่ามันมี combo ตุ้ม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 ดูที่ bet ไหนนะอ่าแล้วพอทีนี้ให้เราเทียบกันว่า bet ไหนมาดีกว่าเอ้ยไป bet ห้าเริ่มมาเว้ยเฮ้ย bet ห้าดีกว่าทีข้างนี้เออหกดอกติด อ่ะโอ้ย เจ สองร้อยยี่สิบหกมาก่อน โอเค มาทีนี้พอครบสิบหมุนใช่ไหมก็ไม่ต้องปิดเปิดโบอะไรทั้งสิ้นก็เอา auto ต่อไปเลยเปิดเทอร์โบต่อไปอีกสามสิบหมุนนะเขาบอกว่ามันเป็นการ เลือก bet อ่าว่า bet ไหนจ่ายนะอันนี้พี่คิงมาลองให้ดูเฉยๆยังไม่ได้ลองสักรอบเหมือนกันมาจะได้ดูด้วยว่ามันมาดีจริงหรือเปล่า คือมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบเหมือนคุณเจคุณเจก็จะบอกว่า bet วิธีการทำอย่างนั้นก็คือสูตรของเขาจะเป็นการเข้า free spin ใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือเป็นวิธีการเลือก bet ก็คือวิธีการสังเกต bet นั่นเองนะครับนะว่า สมมติเราเลือกมาสาม bet เงี้ยสาม สี่ ห้าให้ดู combo เป็นหลักว่า bet ไหนจ่ายแล้วเราให้ auto ทิ้งไว้เลย bet นั้นฟับดอกนี้มาก่อนสี่สิบแปดเออ เจ ก็คือวิธีการเลือก bet ที่เหมาะสมนั่นเองนะจริงๆมันก็ไม่ใช่ อะไรที่เป็นตายตัวเขาแค่บอกมาว่าถ้าเราเลือก bet ถูกก็มีโอกาสที่จะแตกสูงนี่ แต่เท่าที่ดู combo ก็ดีอยู่นะเอออุ้ย เฮ้ สองร้อยสี่สิบเอาเว้ยเออ bet ห้าจ่ายสองรอบติดเลยดู เออ เออเออ นะแล้วพอครบสามสิบหมุนทีนี้ก็วน loop กลับไปนะ เราจะเลือกจาก bet เท่าไหร่ก็ได้อ่าพี่คิงเลือกสี่แล้วกันนะอันนี้ไม่ต้องปิดเปิดโบอะไรทั้งสิ้นก็เปิดเทอร์โบไปอีกสิบหมุนนะก็หา bet เหมือนเดิมนะย้ำว่าพอแตกรอบนึงแล้วก็ หา bet ใหม่อ่า มาลองดูกันว่ารอบนี้จะอยู่ที่ bet ไหน สี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็มีคำนวณอยู่ อืมอืมสามตัว อืมอืมอืม อืม bet สี่เงียบกริบมาลอง bet ห้าต่อ ก็คือการเลือก bet นั่นเองนะครับนะก็รอบแรกพี่คิงถือว่าให้ผ่านนะเพราะว่ามีแตกนอกดอกก็สองร้อยกว่าอ่ะก็แสดงว่า bet นั้นจะจ่ายจริงๆนะเออ ลองดูสำคัญตรงการเลือก bet รู้สึกว่าพี่บังเคยทำคลิปแบบนี้ไปแล้วรอบหนึ่งนะพี่คิงจำไม่ได้ว่าทำไปตอนไหน แต่รู้สึกว่าจะเป็นวิธีการฝึกสังเกตนะเออ ก็มาสอดคล้องกับ เอฟ ซี ของเราที่มาบอกเหมือนกันอ่ะ bet ห้าพอได้เดี๋ยวขอดู bet หกหน่อยซิ อืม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 เออสองตัวฟับอืมนิ่งกริปโอ้วันนี้ scatter สองตัวมาบ่อยแต่ไม่ลงมาเฉียดเลยนะ อืม โอ้ โอ้ bet หกไม่มี combo เลย อ่ะกลับไป bet ห้าใหม่ เมื่อกี้ bet ห้ามี combo สามดอกติดๆนะมาลองดูกันว่ารอบนี้ bet ห้าจะจ่ายหรือเปล่านะ เออถ้ารอบนี้จ่ายแสดงว่ามามาจริงนะเออก็เป็นได้รู้ไปว่าเออมีวิธีการเล่นแบบนี้นะพี่คิงก็มาลองให้ดู อ่ะเราก็แบ่งปันกันไปนะว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีก็จะได้แชร์แชร์กันไปนะ เออ เออแต่สังเกตไหมว่า scatter ไม่เข้านะวิธีนี้ใช้หา scatter free spin ไม่ได้นะบอกก่อนแค่ให้เลือก bet ว่า bet ไหนจ่ายดีแค่นั้นเองนะครับนะเออ ก็คือการเลือก bet ว่า bet ไหนจ่ายดี สมมติมีอุ้ย scatter มาแล้ว bet ห้าเอาอีกแล้วดู เฮ้ เฮ้ยผ่านดิถ้าอย่างนี้ดู เออมาดูกันว่าจะจ่ายหรือเปล่าฟับมีห้าขีดล้อฟับสองกลมล้ออีก บับอือหือสามแถวอย่างนี้ช่องหนึ่งอะไรอือหือไม่เข้าเลย โอ้โหช่องหนึ่งทำไมไม่เป็นหนึ่งขีดไอ้สองขีด โอ้โห มาเอออันนี้ก็แพงมา หนึ่งขีดไอ้สองขีดล้อฟับมีสองกลมล้อช่องหนึ่งห้าขีดช่องหนึ่งไม่ลงโอ้โห โอ้มันไปหยุดที่คูณสิบทั้งนั้นเลย ดูแล้วห้าขีดเต็มกระดานเลยนะ เอออุ้ยสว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 ยวายสองแถวอย่างนี้อุ้ยร้อยหนึ่งวายตั้งดอกนี้ตัวแพงลงมาร้อยเจ็ดสิบสี่ไปก่อนดอกนี้ได้ห้ากลมต่อ เค สามร้อยสิบเอาไว้เฮ้ย เออ ไปห้าร้อยแล้วไปห้าร้อยแล้ว โอ้เป็นห้าจ่ายห้าร้อยนี่ถือว่ากู๊ดแล้วนะ ฟับโอ้อย่าว่าทิ้งสิเออมาห้าขีดรอสองกลมช่องหนึ่งได้ไหมสองกลมสองกลมสองกลมไม่ลงได้อยู่ ห้ากลมก็ไม่ลงโอ้โหห้ากลมสองกลมก็ได้ ปะโทเออยังได้อยู่มีสองกลมมาเออสิบสี่สามกลมช่องหนึ่งมาได้สองขีดยังดีสามกลมเออได้อยู่โอ้โหแม่งกูรู้จนเหนื่อยแล้วไม่ลงมาเลย โอ้โหดู อืมหือ อ่าอิ่ม ดูหกเจ็ดหก เค เฮ้ยผ่าน เออดู เราเข้า bet เมื่อกี้เห็นไหมตอนที่เราเลือก bet เฮ้ยมาจริงอยู่นะ ว่าการหา bet ตัวไหนว่า bet มันจ่ายเฮ้ยอันนี้โอเคพี่คิงให้ผ่านเลยนะ เดี๋ยวดูดิ อ่ะ ฟับ โอ้ยพันหนึ่งแล้วนะหยุดได้ไหม อ่ะพอ พอก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวมาต่อนะอ่ะ เราสรุปกันตามนี้ก็ถือว่าผ่านพี่คิงให้ผ่านก็ลองดูนะให้เลือกมาสักสาม bet แล้วก็ auto turbo ไปอย่างละสิบหมุนให้ดูว่า bet ไหนนะมี combo เยอะที่สุดย้ำว่า combo เยอะที่สุดนะไม่ใช่คำนวณนะเออให้ดู combo ติดติดกันแล้วให้ดูว่า bet ไหนเยอะสุดก็เอา bet นั้นมา auto สามสิบหมุนอ่าเขาบอกว่ามันจะเป็น bet ที่แตกดีนะอันนี้ก็คือวิธีการหา bet ของ เอฟ ซี ของพี่คิงมาแนะนำนะเออซึ่งเราลองสองรอบก็เห็นไหม ได้อยู่ไปสามดิไม่ใช่สองทั้งแตกนอกแล้วก็เข้า free spin ด้วยอันนี้เข้า free spin ก็อาจจะฟลุกแต่แตกนอกสองรอบติดติดพี่คิงคิดว่าใช่นะเออก็ลองดูนะเป็นเทคนิคดีๆจากทางบ้านนะมาลองใช้กันดูได้นะได้ผลไม่ได้ผลก็อย่ามาด่าแล้วกันพี่คิงก็แบ่งปันให้ฟังนะอาจจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บๆ